มันลงไปในท้องอีกทีนี้เรียบร้อยเลยครับ นี่ไงไอ้เช้ากินหมาไปอีกนะ หมาก็ไม่กินแมวแมวก็ไม่กัดนกนกก็ไม่จิกตั๊กแตนตั๊กแตนยังไม่ตายมันดิ้นไปกระดุกกระดิกกระดกกระเดกกระดกกระเดก เดี๋ยวท้องยายเช้าตายแล้วยายเช้าลองขึ้นหมาไม่กัดแมวแมวไม่กัดนกนกไม่จิกเลยทำยังไงดีล่ะทีนี้ฉัน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย โอ้ยายเช้าชักจะไปกันใหญ่แล้ว พี่เบฟจึงบอกว่ายายเช้า วิ่งไปถามเพื่อนอีกคนนี้เพื่อนอีกคนก็บอกว่ายายเช้าต้องไปกลืนเสือลงไปในท้องแล้ว เสือจะได้กัดหมาหมาจะได้กัดแมวแมวจะได้กัดนกทีนี้ยายเช้าก็เรียบร้อยครับไปจับเสืออีก เข้าป่าเลยครับทีนี้จับเสือมาหนึ่งตัวแล้วก็กลืนลงไปในท้องครับ แต่เสือก็ไม่กัดหมาหมาก็ไม่กัดแมวแมวก็ไม่กัดนกนกก็ไม่จัดจิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงยังไม่ตายมันดิ้นกระดุกกระดิกกระดกกระเดกอยู่ในท้องยายเช้าตายแล้วยายเช้าร้องขึ้นตายแล้วเสือก็ไม่กัดหมาหมาก็ไม่กัดแมวแมวก็ไม่กัดนกนกก็ไม่จิกตั๊กแตนตั๊กแตนก็ยังไม่ตายทำอย่างไรดีล่ะพี่เบสทีนี้ พี่เบสก็บอกว่ายายเช้าไปถามเพื่อนอีกคนนี้ เพื่อนยายเช้าก็วิ่งไปถามเพื่อนอีกคนเพื่อนอีกคนก็บอกว่า ยายเช้า